มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โค้งสุดท้ายสำหรับคอหวยคำชะโนด พ่อจ้ำส่งขันน้ำมนต์จากบ้านมาให้ พร้อมเลขยอดเงินปากนาค 1 พฤษภาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากวังนาคินคำชะโนดที่บ้านโนนเมือง ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะคะ บอกว่าวันนี้ตรงกับวันหยุดแรงงานแห่งชาติสำหรับผู้ใช้แรงงาน และมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาที่เกาะคำชะโนดหนาตา เดินทางมาจากทุกสารทิศค่ะ เพื่อจะมาขอพรขอโชคขอลาภขอความเป็นสิริมงคลให้กับตนเอง แล้วก็ครอบครัวค่ะ สำหรับคนที่ชอบหาตัวเลขนะคะ เพื่อที่จะนำไปเสี่ยงโชคไม่ผิดหวัง หลังจากเข้าไปที่เกาะคำชะโนด ขาออกมาต้องแวะที่ลานบวงสรวงหน้าเกาะคำชะโนด ตามหาขันน้ำมนต์ที่พ่อจ้ำทำเอาไว้นะคะ พ่อจ้ำได้ส่องทั้งส่องขันน้ำมนต์ที่ลานบวงสรวง แล้วก็คนที่ชอบตัวเลข ซึ่งมองเห็นตัวเทียนนะคะ มีเลข 9779 พ่อจ้ำยังส่งขันน้ำมนต์ที่บ้านทำในวันพระที่ผ่านมา ถือว่าน้ำตาเทียนเป็นตัวเลขสวยมากค่ะ มีเลข 87 78 97 79 และยังมีตัวเลขในขันน้ำมนต์ตรงกันนะคะ และที่ไม่ต้องส่องให้ลำบากสายตามองไปเห็นเต็มตาก็คือ ยอดปากนาค ยอดในวันแรงงาน ยอดบริจาคจำนวน 6 ตู้บริจาค ยอดรวมนะคะ 85,590 บาท ยอดรวมเงินปากนาคต้องนับทุกวันสำหรับยอดวันแรงงานรวมทั้งสิ้น 112,354 บาท คนที่ชอบเสี่ยงโชคก็นำตัวยอดเงินไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ